พี่เต๋าต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ดาราติดโควิดเยอะมากๆค่ะพี่เต๋า
ฮะก็เขาติดจากการทำงานนะฮะแล้วก็การไปเที่ยว
อืม
แล้วก็เขามีที่มาที่ไปในการติดนะคะเขาไม่ได้ติดจากการไปใช้บริการซื้อบริการทางเพศหรือว่าอัพยา
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าเห็นใจค่ะ
นี่แม่กำลังโยงไปสอดถึงเรื่องเก่า
ตอนนี้ ไม
ว่าดาราบางคนเขาซื้อทางเพศหรือว่า
่ เกี่ยวค่ะ ไม่ได้หยอดไม่ได้สอถึงใครทั้งสิ้นเพราะไม่ได้เอ่ยชื่อใครค่ะดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อใครค่ะ
อืม ค่ะ
คนที่เขาทำงานแล้วเขาติดเขาไปถ่ายรายการเขาไปออกกำลังกายแล้วเขาติดเนี่ยเขาน่าเห็นใจ แต่บางคนเนี่ยเขาไปซื้อบริการทางเพศบางคนเขาก็อัพยาแล้วเขาติดอันนั้นก็พูดยากนะคะถ้าสำหรับพี่ไม่เห็นใจค่ะ
ทำยา อักษรย่อเก่งในไอจีแม่ทำให้ชาวบ้านเขาอยากรู้แล้วช่วงนี้คนยิ่งหยุดอยู่บ้านก็เลยยิ่งอยากรู้ว่าเป็นใคร
พูดได้เท่าที่พูดได้เพราะว่าต้องรักษาแหล่งข่าว มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นพระเอกคนหนึ่ง
ถ้าเป็นเรื่องจริงแม่ก็ต้องรู้ว่าใครอักษรย่อมา
มันพูดย่อไม่ได้เพราะมันย่อปั๊บมันจะไปซ้ำกับพระเอกอีกหลายคน
ถ้าย่อปุ๊บเขารู้เลย
<laughs> มันจะไปซ้ำกับพระเอกอีกหลายคน
แล้วเขาได้กันจริงไหมแม่
คือเขาไปเที่ยวกันไปถ่ายโฆษณาด้วยกันแล้วเขาเจอกัน
อ๋อ
นางแบบคนนี้เป็นลูกสาว
อืม อ๋อคือนางแบบเป็นลูกสาวแม่
ถูกต้อง
แล้วเขามาเล่าให้แม่ฟังเหรอ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเล่าก่อน
ยังไง
นางแบบน่ะลูกสาวเลยเขาก็พี่เขาพาไปดูหนังจบจากดูหนังเขาก็ซี่กัน
อืม เยเย่มารุโก
เยเย่มารุโกะกันแล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มป่วย
เอาแล้ว
ไม่รู้ตกว่าติดจากใครใครเป็นคนแพร่เชื้อนี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
คนอยากรู้ว่าผู้หญิงติดผู้ชายหรือผู้ชายมาติดผู้หญิง
ก็ใช่อ่ะสิเพราะตอนนี้วงการนางแบบโฆษณามันติดกันทั้งประเทศแล้วอ่ะ
อืม
เด็กในแบบในเบิร์บเนี่ยก็โทร cancel งานกันหมดเลยบอกติดกันหมดเลยแล้วผู้กำกับโฆษณาติดโควิดกันหมดแล้วนะฮะแล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยอีลูกสาวก็บอกว่าแม่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูติดจากพี่เขาหรือพี่เขาติดจากหนูแต่ไปตรวจโรงพยาบาลเดียวกันแล้วหมอบอกว่า
ติดหมด เอา
ทุกทั้งเลือดเป็นอะไรผลเป็นบวกไม่ใช่เลือดเป็นบวกนะคะผลเป็นบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาติดจากใคร
ผลเป็นบวก
ผู้จัดการพระเอกท่านหนึ่งที่ปิดบังไทม์ไลน์
นะฮะก็ มันเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นผู้จัดการที่นิสัยแย่มากนะฮะ ปกติเนี่ยผู้จัดการท่านเนี้ยพี่ก็ไม่เคยเจอเขาแต่ว่าน้องนักข่าวในทีวีพูลเขาก็เล่ากันให้ฟังในกองนักข่าวเลยว่า เคยโทรไปถามผู้จัดการท่านนี้เกี่ยวกับกรณีของพระเอกท่านหนึ่งซึ่งพระเอกท่านนี้ก็จะอยู่ในปาร์ตี้ที่มีคนติดเชื้อโควิดตลอด แล้วก็แต่ละแต่ไปนู่นไปนี่แล้วก็จะอ้างว่าไม่เคยไปแต่เราก็มีรูปตลอดว่าเขาไปในสิ่งที่เขาอ้างว่าเขาไม่เคยไปตลอดแล้วก็พอล่าสุดเนี่ยเราก็ให้นักข่าวเนี่ยโทรไปสอบถามว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าในสิ่งที่เขาไปตอนแรกเลยเนี่ยมันมีคนที่มีเชื้อโควิดอยู่ด้วยผู้จัดการกลับตอบบอกว่าอ๋อน้องไม่เคยไปไหน น้องอย่างงู้นน้องนี้แล้วก็มีผู้จาขึ้นเสียงแล้วก็ใส่อารมณ์ใส่นักข่าวซึ่งนักข่าวคนนี้เป็นนักข่าวใหม่แล้วก็เป็นนักข่าวเด็กผู้จัดการคนนี้ก็แวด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 ใส่นักข่าวเรามีความรู้สึกว่าแล้วทำไมต้องแวดได้ขนาดนั้นจริงๆก็พูดกันดีๆก็ได้แล้วก็อ่ะโอเค แล้วพอเสร็จปั๊บ ก็ให้พระเอกของตัวเองลบไทม์ไลน์ออกเริ่มลบใน Instagram ลบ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 ก็มีนักข่าวรายงานมานะครับว่าเขาเริ่มลบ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 ไม่ให้เราเดาไทม์ไลน์ถูกว่าเขาไปในปาร์ตี้ที่มันมีคนเป็นโควิด จน ล่าสุดนี้รู้สึกว่าเขาจะติดโควิดนะฮะ <laughs> เขาติดโควิดแล้วเรียบร้อยนะฮะ
โพสไอจีที่แม่โพสต์ว่าฝากถึงนางเอกดังและนางแบบเนี่ยที่ไป เที่ยวปาร์ตี้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยทั่วเลยเนี่ยแม่ที่แม่โพสต์นี้คือยังไงอะ
ก็ไม่ได้ก็ลอยๆอะค่ะโพสต์ลอยๆเพราะว่านางเอกในประเทศไทยมีเป็นร้อยใครที่ไปมาก็รับผิดชอบตัวเองด้วยรับผิดชอบต่อสังคมด้วยส่วนนางแบบดังก็โอ้ยนางแบบบ้านเมืองเราเมืองไทยก็มีเป็นร้อยเช่นเดียวกันเพราะไม่ได้เอ่ยชื่อใครใครที่ไปงานปาร์ตี้มาก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยแต่พี่จำได้ว่าณปัจจุบันนี้เรายังอยู่ในพรกฉุกเฉินอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดปาร์ตี้ได้อย่างไรใครเป็นคนจัด แล้วก็ คุณไปได้ขนาดนั้นแล้วคนในวงการบันเทิงซึ่งมันเป็นข่าวแล้วนะฮะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยอยู่ในงานปาร์ตี้นี่เยอะมากแล้วพี่ก็ไปดูรูปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆวันหนึ่งที่คุณติดโควิดขึ้นมาหรือมีการแพร่เชื้อโควิดขึ้นมาคุณก็จะมาร้องขอหรือจะมารณรงค์ไม่ได้นะฮะเพราะตัวคุณเองยังทำผิดกฎหมายอยู่เลย คนบางคนเนี่ยผิดแล้วผิดซ้ำผิดซ้ำซากนะฮะนางแบบบางคนเนี่ยอยู่ในชุมนุมของคนติดโควิดมาตั้งแต่กี่รอบต่อกี่รอบแล้วก็ไม่เคยที่จะนึกสำเนียกว่าเฮ้ยหยุดได้แล้วไหมตอนนี้เราควรจะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไหมแต่นางก็ยังเที่ยวเตร่ ปกติไม่มีการใส่แมสด้วยนะคะเราได้เห็นภาพแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่แมสกันเลยอยากให้หน่วยงานภาครัฐมาดูด้วยนะฮะไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ป้องกันไม่มี social distancing ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่คนที่ทำงานออฟฟิศอย่างพวกเราหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้านักเรียนนักศึกษา ทุกคนจะต้องทำตามกฎระเบียบของรัฐบาลทุกคนต้องทำตามกฎระเบียบที่ทางท่านผู้นำนะท่านนายกนะฮะได้ให้มาแล้วก็ทำกันอย่างเคร่งครัดแต่คนพวกนี้เหมือนว่า เขาละเลยอ่ะเหมือนเขาไม่ใส่ใจเขาไม่สน หรือเขา ไม่แคร์จะติดก็ติดเข้าใจนะฮะน้องอาจจะมองว่า มันก็เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดคนที่เขาทำงานเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ย เรื่องธรรมดาที่น้องมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา
ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ